แล้วก็เจ๊ง ฟรีนะไม่เสียสตุ้งสตางค์นะครับ
ท่านดูครับก้อนนี้นะครับเขาเรียกว่า ไข่มุกนะครับไข่มุก ตอนดูเวลานี้มันจะเป็นสีแบบนี้นะท่านผู้ชม ดูนะครับจะเป็นสีแบบนี้
วันพุธนะเวลาเซียนพระนะครับ
ตอนถ้าผมเปิดไฟแล้วมันจะเป็นสีโปร่งแสงนะครับโปร่งแสง
กันได้นะเซียนพระ นะครับที่
ครับ เขียวครับ
หน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหน้าร้านอานนท์บาร์เบอร์นั่นแหละ
เขียวมากครับ
นะครับเอาถ้าไม่ช่วยแผงพระเองแล้วก็ผู้มีโอกาส
เขียวมรกต เขียวมรกตเลยนะครับ
นะครับก็ ทุกเช้าวันพุธทุกเช้าวันพุธนะครับ
สวยมากครับ
พระเกจิวัดพระพุทธนะครับนะเอา
เขียวมรกต
ไปกันเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรานอกจากเช้าวันเสาร์
นี่จะเป็นสีแบบนี้นะครับ
ที่ทางบขสแล้วเนี่ยเช้าวันพุธก็
ทีนี้ผมจะเอาไฟใส่ครับ
มาเจอมาเจอกันได้ที่
เป็นแบบนี้ครับ
หน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
สวยงาม
ที่ต้นลานอานนท์บาร์เบอร์นะครับเอามานะครับ
น้ำหนัก 1 กิโลพอดีครับน้ำหนัก1 กิโล
วันพุธเดินทางนะครับ
1 กิโลพอดี
นะไกลๆและล่องใต้ปลอดภัยทุกเส้นทางเรียกใช้จาก 086-928-7279
คล้ายๆไข่มุกราตรี
นะหายใจไม่ออกท้องแข็งหมดลมสิ้นแรงบอก
ไม่ใช่หยกนะครับ
กันนะครับนอกจากงานศพครบวงจรนะครับไม่ต้องบอกเองหาอยากโทรมาบอก
น่าจะเป็น พลอย เป็นพลอยครับเนี่ยเป็นหินเนื้อเป็นหินครับ
นะครับ นี้นี่ก็
เป็นพลอยไม่ใช่กระจก ไม่ใช่เป็นแร่กระจกครับ
ไม่ใช่
เป็นเนื้อเป็นหินนะครับลองดูครับผมขยายใหญ่ให้ดูครับ
จะสวดพระพิธรรมนะครับ
เนื้อเป็นหินแบบนี้ครับ
จะสวดพระพิธรรม ของคนบ้านนี้คนละเช้าทั้งคู่เลยนะครับ พ่อเรือน
ตอนนี้ผมจะปิดไฟ
พ่อเงินเรือนคำ
เนื้อจะเป็นแบบนี้
พ่อเงินเรือนคำวัดกล้วยมีสามท่าชัยนะครับ
สีดำนะครับสีดำ
ก็จะบรรจุเพลิงวัน
น้ำหนัก1 กิโล
ที่
น้ำหนัก1 กิโลนะครับ
14ที่วัดเขาหินนะครับที่วัดเขาหิน ท่าน
น้ำหนัก1 กิโล
ไปกันเลยนะ
ถ้าเปิดไฟแล้วจะเป็นสีแบบนี้ครับท่านผู้ชม
วัดกล้วย 63 ท่าชัย
นี่จะเป็นสีเขียวมรกต
เพลิงวันพุธที่16ที่วัดเขาหินนะครับที่วัดเขาหินนะใครรู้จักมาคุณที่เคารพรักใครสองท่านนี้นะครับ เป็นความน้องมากล้วย สามท่าชัยครับไปร่วมงานกันนะ 0563111 4เบอร์โทรร้านแดงนะครับ
สวยนะครับสวยสีสวยงามเราขยายใหญ่ให้ดูนะครับ
สุนัขไม้สุขภาพของความอาหารสีเขียวเขียวเยื้องตลาดท่าชัยเป็นตลาดที่ดูแลสุขภาพร่างกายเขียว สร้างประตูกระจกบานเลื่อนบานสวิงนะครับ
ขยายใหญ่ครับ
บานช่องห้องหอเรือนหอตึกแถวสำนักงานสำนักงานห้องกระจกและประตูหน้าต่างกระจกที่ใช้ในการช่างมีกระจกอลูมิเนียมนะครับ 094-469-4298 นะครับที่พูดถนนสายเลี่ยงเมืองนะครับแล้วก็บิวกันอิตาลีสอร์ทแอนด์เฮาส์นะครับห้องพักสะอาด
สีเขียวครับ ถ้าสวยแบบนี้ครับ ถ้าไฟออกจะไม่มีสี
ห้องปรับอากาศไวไฟทีวีและลูกพร้อมนะครับ
จะไม่มีสี
เริ่มต้นค่าใช้บริการแค่
ตอนนี้จะเป็นแบบนี้
250 บาทอยู่ในซอยตรงข้ามที่รอได้
ถ้าถูกแสงไฟแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ
นะครับรถลงไปกัน 100 เมตรนะครับ เบอร์โทรสักหน่อย 064 564 4247 064 564 4247 นะครับ
สีทะลุนะครับทะลุโป่งนะครับ
เรานะครับรู้จัก
ท่านใดสนใจนะครับกราบเรียนเชิญนะโทรหาผมได้ 094 620 4471 ครับ ผมจะตั้งไว้เป็นแบบนี้
วัดกลางนะครับ สองรถ ผู้ทำสีรถดีๆ
ถ้าไฟออกจะเป็นสีดำแบบนี้ครับ
ส
เป็นสีดำแบบนี้
การเราของโทรศัพท์
นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะที่ชมผมตลอดมาฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจและกดติดตามนะครับ ไข่มุกราตรีสีก็เปลี่ยนได้ครับเป็นเขียวมรกต
ของขวัญปีใหม่
สวยงามครับท่านลองดูเนื้อครับ เป็นหินนะครับเป็นหิน
เราไว้แดงที่เก็บแดงสาวนะครับในการไม่ใช่กันเพราะว่า
หนักมากครับ
การรถแห่ที่ทีมงานเราพร้อมนะครับรถแห่นะ
โปร่งแสงโปร่ง
082797671 นะครับอาจารย์ภาพโบราณนะครับในวัดทอนะครับตัดเย็บสำเร็จรูปสวยงามทางสุดได้เลย นะครับอยู่ก่อนครับตลาด